ราศีมังกรนะฮะได้ไพ่ ครอบครัว เพราะนั่นคือช่วงนี้เดือนนี้ราศีมังกรจะมีเกณฑ์รวมญาติครับ
อืมยังไงบ้าง อา
อยู่กับครอบครัว
อา
นะครับหรือไม่ก็คุณจะได้ไปงานแต่ง
อืม
หรือไม่ก็มีกิจกรรมทำกับครอบครัว
ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเหลนนะครับหรือไม่ก็
อืม
family ครอบครัวการรวมกัน
ค่ะ
ทำกิจกรรมด้วยกันอาจจะไปไหนไปเที่ยวไปทำบุญนะครับมีกิจกรรมร่วมกันนะครับถ้าเป็นงานก็เป็นธุรกิจครอบครัว
ค่ะ อืม ค่ะ อื
อาจจะเป็นการทำด้วยกันกับครอบครัวเป็นธุรกิจนะครับพ่อแม่พี่น้องทำด้วยกันแฟนครอบครัวลูกทำด้วยกัน
ม ค่ะ อา
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้นะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอาจจะมีการทำบ้านต่อเติมบ้านซื้อบ้านอะไรนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือไม่ก็เรื่องเงินกับครอบครัวจะได้เกี่ยวพันกันอาจจะเป็นการหยิบยืมกู้ยืมค้ำประกันทำธุรกิจซื้อของร่วมกันอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองจากครอบครัวจะเป็นลักษณะการร่วมมือร่วมใจนะครับมีการพึ่งพาเกื้อกูลเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้พบคู่เจอคู่ไปไหนกับคนรักไปงานแต่งงานงานเลี้ยงกับคนรักก็ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องครอบครัวพ่อแม่ลูกไปด้วยกันพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย
ม
ลูกหลานเหลนโหลนไปด้วยกันก็คือเป็นลักษณะเหมือนการรวมเป็นการไปกับเป็นของครอบครัว
อืม ครอบครัวใหญ่นะ อืม
ยกกันเป็นกลุ่มเลยอะไรประมาณหรือไม่ก็เจอญาติเจอครอบครัวอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้หรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อของเข้าบ้าน
อืม
เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านการทำบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือชาวราศีมังกรในเดือนกันยายน ครับผม
อ้าวเน้นในเรื่องของกิจกรรมในครอบครัว
ในครอบครัวครับผม
นะ